มออกคือเก่า หัวแดดฮ้อนกะย่าเพิ่นว่า พี่น้องบ้านห้วยเพิงเนาะ ผู้ไทยห้วยเพิงนะคะ
ค่ะ ผู้ไทยคือเดียวเนาะค่ะ ก็ชุดผู้ไทยโบราณเนาะค่ะ สีดำนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีดำ ผู้ไทยโบราณนะคะ
สาวผู้ไทยซับเพิงเพ้อมีห่าว เพิ่นว่า ซับอีหลี
สมคำล่ำลือนะคะ
ค่ะ
ซับเพิง งามคัก ได้แต่ผู้ซับๆ งามๆ ค่ะ
คำว่าซับเพิงนะคะ อันนี้ก็ซับเป็นภาษาผู้ไทยนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คืองามนะคะ เพิงก็คือจริงๆ
งามจริงๆ งาม
สวยจริงๆ นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าสาวผู้ไทยซับเพิงนะคะ อันนี้เป็นภาษาผู้ไทยนะคะ
สวยงามมากนะคะ
ก็ขอให้ขบวนที่ประกวดนะคะ ถ้ามาถึงตรงบริเวณหน้าของคณะกรรมการให้หยุดแล้วก็ให้โชว์นะคะ ซึ่งในการโชว์นั้นก็จะมีลายบังคับใช่ไหมคะ
หยุดรำโชว์ก่อนนะคะ
ก็มีการนางรำนะคะ ฟ้อนผู้ไทย แล้วก็เซิ้งบั้งไฟนะคะ ตัวนี้
หันหน้า หันหน้า
ให้หันหน้ามา
หันหน้ามาทาง เอาไปเลยค่ะ เดินเลยค่ะ ไม่ต้องหยุดนะคะ ขออภัยนะคะ ค่ะ แต่ให้หันหน้ามาทางนี้ค่ะ หันหน้ารำไปเลยค่ะ ไม่ต้องหยุดนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ นะคะ ทางคณะกรรมการบอกว่าท่านโชว์ไปเลยนะคะ แต่ก็คือไม่ต้องหยุดนะคะ โชว์การฟ้อนรำของท่านไปเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้การติดขัดของขบวนที่อยู่ข้างหลังนะคะ จะได้เคลื่อนแล้วก็ให้พี่น้องได้รับชมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าพี่น้องที่อยู่ฝั่งนู้น อยู่ใกล้ๆวัดนะคะ ตอนนี้ก็หนาแน่นมากเลยนะคะ พี่น้องที่มาเที่ยวชมในการที่จะแสดงของพี่น้องชาวภูไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคำบงนะคะ จากไฮนุ่นนะคะ จากกุดสิมนะคะ จากกะวงนะคะ แล้วก็จากหนองห้าง แล้วก็จากกุดหว้าของเรานะคะ เป็นเนอสาวผู้ไทยซับเพิงเพิ่นว่า อย่ามาเบิ่งเด้ซับเฮาเลยนะคะ งามไทย งามอีหลี งามอีหลอนะคะ ตามที่เราเห็นแล้วนะคะ ฟ้อนกะงามงามเลยค่ะ เพิ่นว่าซ้อมมานะคะ แต่งตัวมานะคะ ตื่นแล้วก็ตะตี 4 เพิ่นว่าซะนี่
ตื่นตั้งแต่ตี 2 ค่ะหัวหน้า
แม่นบอก ทางขบวนนะคะ เคลื่อนไปเลยนะคะ ทางคณะกรรมการบอกว่าเคลื่อนไปเลยนะคะ